เอา เอา เอาไป ไป เอา อยู่ อยู่ ไป ไป เอา ดิฟ ดิฟโชว์บ่ ดิฟโชว์บ่ ไป ไป เอา เอา ขาด ขาด เออ เอา เอก เอก เออ ไป ไป เอาเอก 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 เอาครับผม เรียบร้อยครับ ตักสุดท้าย เกือบบ่เต็ม โอ้โห ปีนี้ตกไกลแฮงครับ ปีนี้ตกไกลแฮง 4 ไร่ 3 งานได้รถเดียวครับ ปีนี้ โอ้โห ปีที่แล้วได้ 30 ตันนะครับ มันแปลงนี่ เอา เอา เอาไป ไป เอา อยู่ อยู่ ไป ไป เอา ดิฟ ดิฟโชว์บ่ ดิฟโชว์บ่ ไป ไป เอา เอา ขาด ขาด เออ เอา เอก เอก เออ ไป ไป เอาเอก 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 <laughs> เออ เอา สีสันครับผม นี่ครับ ปีที่แล้วได้สองรถนะครับ 30 ตัน ปีนี้ได้รถเดียว มันแปลงนี่ เจอแล้งแล้วก็เป็นโรคนะครับ แล้วมีหนำซ้ำ ปีนี้ราคาตกแบบ โอ้โห ไม่คิดว่าจะตกได้ขนาดนี้เลยนะครับ ปีนี้กู้มันได้แต่ค่าคนงานกับค่าเช่าที่นะครับ นี่กะด้วยสายตาน่าจะได้อยู่หรอกครับ ประมาณ 15 ตันได้ ปีที่แล้วสองเที่ยวได้ 30 ตันนะครับ ปีนี้ตกไก่แล้วครับ ปีกายนี่เป็นเศรษฐี ปีนี้เป็นยาจกครับผม โอ้ สุดยอดอีหลีครับ ขอบคุณทีมงานนะครับผม ที่มาช่วยกันวันนี้ ทีมงานครับผม ทีมงานเพทาย Channel นำทีมโดยโกแขกผีบ้านะครับ โกแขกผีบ้าครับ นี่ครับ หน้าตาไอ้ผีบ้าครับ รถมันเองครับ ให้มันทำยังไงก็ให้มันทำไปเถอะ โอ้มีเพทาย Channel ด้วยน้อยด้วย
มันคือวังงับลง
นี่ก็ อันนี้เจ๊มอมแมมเลย อันนี้เป็นเยอรมันเชฟเพิร์ด โอ้สุดยอดสุดยอดครับเสร็จแล้วครับ แดดฮ้อนครับอีหลีครับมื้อนี้ พูดครับป๋าคนปวดแอว ฮะแล้วครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณคนสวย ยิ้มหน่อย โว้หนาไหม ว่ามันกระด้ง
ใครที่จับมา
นี่คนนี้คนเก่งนะเนี่ยว้ายทำไมฟันมันไม่มีอ่ะไหน โอ้ยฟันหลอ ฮะเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วกลับบ้านกลับบ้านโอ้
ขึ้นได้พี่ขึ้น ไม่ได้นะคะกลับลูก